โอ้ย เห็ดหนังไก่ค่ะ เห็ดหนังไก่ขาวๆ นี่ แม่นแม่น แม่กำลังขึ้นเลยพุ้นนะ พุ้นนะ กำลังขึ้นนะค่ะ กำลังขึ้น ดอกน้อยๆ หนึ่ง นี่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้หอมพามาเข้าป่าเก็บเห็ดเด้อค่ะ นี่ค่ะ ป่าเห็ด พ่อใหญ่นั่นเพิ่นกำลังเก็บไอ้ <coughs> คล้ายๆ ใบสน มันเป็นถ่านบาเด้อค่ะ เพิ่นเก็บไปต้มเป็นเทเด้อค่ะ เป็นชานะนะ นี่ค่ะ หอมพาเข้าป่าเด้อค่ะ เริ่มหนาวแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าเริ่มหนาวแล้ว เห็ดก็สิวายแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะ หอมพ้อเห็ดแล้ว เห็ดหนังไก่เด้อค่ะ มาเก็บเห็ดนำกัน นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่เด้อค่ะ หอมพ้อเห็ดหนังไก่ พุ้นนะ โอ้ย งามงาม งามอยู่ค่ะ อย่างงามเลย อย่างงามเลยค่ะ เห็ด พุ้นนะ อันนี้ดอกน้อยๆ นี่ค่ะ กำลังขึ้น เห็ดแม่ไก่เด้อค่ะ เห็ดหนังไก่นั่นนะ งามค่ะ งาม ใส่เสื้อกันหนาวมาเก็บเห็ดเด้อค่ะ เพราะมันหนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้ว นี่ค่ะ ได้ ก็หลายอยู่เด้อค่ะ หลายอยู่นะ เอาไปผัดนะ แซ่บๆ เด้อค่ะ ไปแกงก็ได้ มีจุ่มหนึ่ง ขึ้นมาบ่ได้นะ โอ้ย ยังงามเลยเบิ่งค่ะ เห็ด ยังงามเลยค่ะ งาม โอ้ย งามงามพุ้นน่ะ งามแต่ไหน ขึ้นมานำดิน โอ้ย ได้ <coughs> มันๆ ค่ะ มันๆ นี่ กำลังขึ้นเด้อค่ะ นี่กำลังขึ้น หอมเอาดอกนี้ โอ้ย งามงามพุ้นน่ะ ยังงามเลยค่ะ ยังงามเลย พุ้นน่ะ จุ่มเดียว เห็นบ่คะ โอ้ งาม พุ้นนะ ยังงามเลย ป่าเดียวเด้อ <laughs> หม่องเดียวเด้อค่ะนี่ หม่องเดียว เบิ่ง งามค่ะ งาม อยู่ใต้ใบไม้นะ พุ้นนะ นี่อีกหนึ่ง อยู่ใต้ใบไม้พุ้น ขาพลอยๆ เด้อค่ะ ขาพลอยๆ ค่ะ นี่ อยู่ใต้ใบไม้เด้อค่ะ พุ้นนะ ใต้ใบไม้ เห็นบ่คะ เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดอยู่บ้านเนาะ หอมก็ตัดขาน้อยๆ อันนี้อยู่ใต้ อันนี้ดอกน้อยๆ เก็บไว้ก่อน ไว้ นี่ พุ้นนะ มันกำลังขึ้นมาเด้อค่ะ พุ้น กำลังขึ้นมา เดี๋ยวหอมสิมาเก็บใหม่ นี่ ถ้าหอมหมุนแล้วก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ Älskling, du får inte gå in, vet du. Du kommer trampa. Gå inte in dit. Du kommer trampa. ฮะ พวกฝรั่งก็ย่าง <coughs> ย่างเหยียบ หอมกลืนน้ำลายผิด แหดคอ มึง เนี่ยกำลังขึ้นมา มื้อนี้หมานอีกแล้วค่ะ หอมนึกว่าแต่หอมสิบ่ได้เห็ดปีนี้ บ่ได้เห็ดไอ้หนังไก่นะ แล้วมันสิมีเห็ดเล็บมือนางนำเด้อค่ะ สีเหลืองๆ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิขึ้นมาตอนใดนะ นี่ ฝรั่งย่างเหยียบไอ้เห็ดหอม ถ้าหอมย่างไปเบิ่งต่อ นั่นอีกดอกหนึ่ง ไป นี่ หมานอยู่ค่ะ หมานมื้อนี้ หมาน หมาน เห็ดหนังไก่เด้อค่ะ เห็ดหนังไก่ ได้เคิ่งคู่เหรอ ตัดขานำ อันนั้นเห็ดอิหยังบุนั่น บ่ฮู้ โอ้ อันนี้ดอกน้อยๆ หนึ่ง แต่ว่า เก็บไปโลดเนาะ นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ หนึ่ง ขาวๆ น่ะ หอมบ่เอา หอมเอาดอกใหญ่ๆ พุ้นนะ โอ้ย ยังงามเลย พุ้นนะ แม่นเบิดเลยค่ะ พุ้น นี่ขาว นั่น หมานเห็ดหนังไก่ พุ้นนะ มันหมานค่ะ ยังงามเลย หอมเลิกงานแล้วหอมก็มาเข้าป่านี่แหละค่ะ เลิกงานเข้าป่า หมานค่ะ มื้อนี้หมาน หมาน ฝรั่งมาเก็บขึ้นไว้ให้ อันนี้เห็ดอีหยังบ่เนี่ย ย่างไปทางพุ้น หอมเห็นขาวๆ ไปเบิ่ง เห็ดอีหยัง ขาวๆ โอ้ย เห็ดหนังไก่ค่ะ เห็ดหนังไก่ขาวๆ นี่ แม่นๆ แม่กำลังขึ้นเลยพุ้นนะ พุ้นนะ กำลังขึ้นนะค่ะ กำลังขึ้น ดอกน้อยๆ หนึ่ง นี่ ไปค่ะ เริ่มค่ำแล้วกลับบ้าน เดี๋ยวมื้อหลังหอมพามาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวมื้อหลังหอมพาเบิ่งใหม่เด้อค่ะ กลับบ้านปะ เพราะว่าแฟนเพิ่นสิไปเข้าเฮ็ดงานเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ อันนั้นเห็ดอีหยังไปเบิ่ง เห็ดอีหยังบุ เด้อค่ะ หอมก็สิกลับบ้านแล้วเด้อค่ะ ก็ได้หลายอยู่ค่ะ นี่ได้หลายอยู่ หอมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมด้วยค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ